สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้า
สวนสัตว์เชียงใหม่ ชวนดูนกอีมู พอนั่งมองดูใกล้ๆ เออ น่ารักนะ หัวหยองฟู มีไฮไลท์นิดๆ ตัดปลายหน่อยๆ แถมมีดีกรีเป็นนกอินเตอร์ด้วยนะ เพราะนกอีมูมีถิ่นกำเนิดในทวีปออสเตรเลีย นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญนักท่องเที่ยวที่ชอบศึกษาชีวิตสัตว์ แวะไปพักผ่อนอารมณ์ ชมสัตว์ท่ามกลางธรรมชาติ ป่าเขากลางเมืองที่เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่ จรัญชัยวงศ์ รายงาน
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม